แข่งเปล่า
ไม่แข่งหรอกกับจอยอ่ะมันเซียน
อ้า หัวตกไม่เหนื่อย
แพ้ออกแพ้ออก
เออแพ้ออก
แพ้น้ำอยู่ไหน
จอย
เออ แล้วตัวขวา
สอนพี่ร้องเพลงหน่อย
เพลงอะไรของพี่อะ
ที่เขาบอกว่าร้องเพลงแล้วต้องถอนหายใจด้วยพี่ทำไม่เป็น
ทำอะไรนะ
ถอนหายใจอะเวลาร้อง หน้าแต่ละคนจริงจังมากเลย
อ้าว หัว สาม
ถ้าจอยชีวิตนี้ไม่ร้องเพลงจอยเป็นนักในเกมปะ
ว้าย
เอ้ยแต่เดี๋ยวจะคิดว่าแบบอยากทำเรียนอะไรที่แบบ มันได้อยู่กับคอมตลอดเวลา
ชนจ้า
ถึงแล้วจ้า เหรียญทอง
เออเป๊ะเป๊ะเป๊ะท่าเป๊ะ
เบาๆ ย่อย่อ ย่อ เอาไม่ได้เหรียญเงินอ่ะ
อ้า
แพลตินัมแน่
อยาก
ๆมาพี่เต๋า
พี่จะให้ให้สอนร้องเพลง
ท่าจ้า ไอ้ฉันอยากร้องอ่ะ
พ่อเธอตลอดอ่ะ
อ้าวมีพี่ด้วย
ถ้าสวยนะ
เวลาร้องเพลงอ่ะพี่ไม่ค่อยได้ยินเสียงตัวเองอ่ะแล้วแบบว่าต้อง
หมายถึงตอนขึ้นเวทีหรือตอน ซ้อมปกติก็ไม่ได้ยิน
ซ้อมปกติก็ไม่ค่อยได้ยิน
จริงเหรอ
ทำไมไม่ได้ยินเสียงตัวเองพี่
ไม่รู้เหมือนกัน
แพลตินัมอ้าว
ก็รีเพย์ไม่ใช่เหรอ
ต้องเน็กอะไรได้ดันเดิมก็ได้ เหนื่อยนะดันเนี้ย ต้องร่างกายต้องแข็งแรง
ฝนตกอ่ะเมื่อกี้เดินมา
โง่ ตกตอนนี้ก็ยังตกอยู่เลย
ปล่อย
เอาตัวผู้หญิงอ่ะ
พี่เลือกอ่ะ
ตัวนี้ดีกว่า
พี่เอาไอ้เนี่ย
นี่จะเออมา
อันนี้ใครเนี่ยพี่เหรอ
ของพี่เต๋า เฮ้ยตัวเมื่อกี้เหมือนเลยอ่ะ
ดำๆนะ
ขาวๆอ่ะ ขวาสุดอ่ะ
โอ้ชอบ เฮ้ยรอ
เนี่ย
มันต้องเอามือจับอย่างนี้ก่อน แล้วดึง เฮ้ยออกตัวเร็วกว่า
ลบ กระโดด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 จะได้เร็ว
แซงแซง
ชน พี่เก็บแขนด้วยดิ เก็บแขนเก็บแขนเก็บแขน
เออมันยากอย่างเงี้ย
ถูก
มาล่ะ
แพ้ทุกคนอ่ะ เฮ้ย กูสูงไม่ทัน
ลบลบ ตายแล้ว พี่เต๋า
โอ้ยคนไหนจะหลุด
พี่เต๋า
ชนะเห็นเห็นอ่ะ
กระโดดกระโดดกระโดดพี่จะได้ไปเร็วๆ
มันไม่เห็นสัญญาณเหรอ